ครับวันนี้ สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยได้นำพวกข้าวสารอาหารแห้งนะครับเจลล้างมือหน้ากากอนามัยมามอบให้ สมาคมคนตาบอดมุสลิมเพื่อนำไป ช่วยเหลือคนตาบอดมุสลิมที่ติดเชื้อโควิด -19 รวมถึงพี่น้องคนตาบอดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับซึ่งทราบว่าณขณะนี้มีติดเชื้อแล้วหลายคนแต่ว่า สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยได้ช่วยเหลือไปแล้วบางส่วน ก็เป็นกำลังใจให้ สมาคมคนตาบอดมุสลิมเจ้าหน้าที่คณะกรรมการบริหารทุกคน รวมทั้งพี่น้องคนตาบอดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยก็จะไม่ทอดทิ้ง พวกท่านนะครับ